บรรยากาศสักลายมือเศรษฐีนะคะ สักเส้นธุรกิจการค้านะคะ เส้นธุรกิจการค้าหรือเส้นปรีชาญาณนะคะ หรือว่าเป็นเส้นที่ ตัดสินใจอะไรได้ ถูกต้องแม่นยำนะคะ เป็นปรีชาญาณนะคะ เส้นปรีชาญาณ ตัดสินใจทำอะไรก็ถูกต้องตามใจที่เราคิดเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า เส้นอย่างรู้นะคะ ตัดสินใจทำธุรกิจก็ร่ำรวย ตัดสินใจซื้อหวยก็ถูก ตัดสินใจทำธุรกิจอะไรค้าขายอะไรก็ได้ตามเป้าหมายที่คิดไว้นะคะ สงสัย องค์แรงนะเนี่ย องค์ข้างในแรง ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะยกมือไหว้เลย ขออนุญาตเปิดดวงให้สำเร็จ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะ เปลี่ยนเข็มสามเข็มแล้วเนี่ย องค์ข้างในท่านแรงมาก ขออนุญาตเปิดดวงนะครูบาอาจารย์นะ เปิดดวงนะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ เข็มแตกอ่ะ มือนิ่มนะ แต่ว่า เข็มแตก ข้างใน เส้นปรีชาญาณเนาะ เกิดวันดีด้วยนะวันนี้ดวง เกิดวันดี สักเส้นการค้านะคะ ธุรกิจนะคะ เสริมดวง ทำให้มีโอกาสในเรื่องของการค้าขายทำธุรกิจของตัวเองนะคะ มีโอกาสที่จะ ทำให้เป็นนายตัวเองนะคะ ทำให้ร่ำรวยนะคะ คนที่ เป็นลูกจ้างเขาอยู่นะคะ ก็จะทำงานสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีเหตุที่จะต้องออกนะคะ ทำให้มาทำกิจการส่วนตัวนะคะ เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดึงดูดดลจิตดลใจให้ ให้เราได้ทำอะไรก้าวหน้านะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง แบบที่เราแบบไม่คิดไม่คาดฝันมาก่อนนะคะ มีเส้นเรื่องหัวการค้านะคะ เส้นหัวการค้าทำให้เรามี มีความคิดมีไอเดียในการคิดวางแผนที่จะทำธุรกิจการค้าเป็นของตัวเองนะคะ บางคนนะบอกถ้าไม่มีเส้นนี้ก็คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะทำอาชีพอะไร ไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย นะคะ ก็จะทำให้เราบอกว่าจากคนที่แบบว่า ยังไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลยนะคะ จะทำให้เรามีสติปัญญานะคะ มีเป้าหมายในการที่จะคิดและวางแผนแล้วก็จะทำให้เราสำเร็จนะคะ ในเรื่องนั้นๆค่ะ นี่ลูกค้ามีไฟดำเนาะ ไฟดำตรงมือนี้เนาะ เราจะได้ กลายให้กลายเป็นไฟแดงไป กลายเป็นไฟแดงจะเป็นไฟแห่งความโชคดีนะคะ ไฟแดงคือความโชคดี การสักสีแดงนะคะ เป็นการกระตุ้นนะคะ สีแดงคือความโชคดีนะคะ ถ้าใคร ฝ่ามือนะแดงแล้วเลือดออกสีชมพูนะคะ คือคนนั้นแหละจะมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คือจะมีความโชคดีเข้ามานะคะ อันนี้เป็นเส้นอำนาจบารมีนะคะ เส้นอำนาจบารมีนะคะเขาเรียกว่าจะมี เขาเรียกว่ามีคนเคารพนับถือมีอำนาจในตัวนะคะ มีความ สำเร็จมีโอกาสมีชื่อเสียงเขาเรียกว่าเส้นชื่อเสียงเส้นเกียรติยศนะคะ เส้นชื่อเสียงเส้นเกียรติยศ ทำให้เรามีโอกาส มีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีคนเคารพนับถือ เส้นแตกกิ่งข้างสาขานะคะ ก็จะมีเรียกว่า เขาเรียกว่ามี เหมือนกิ่งเขาเรียกว่ามีความ เจริญก้าวหน้าอยู่ตลอดนะคะ ไม่สิ้นสุด เหมือนดังต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นจุดเสน่ห์นะ ดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ คนรักคนเมตตานะคะ ทำอะไรค้าขายก็ให้เรามีจุดเด่น อันนี้เป็น เป็นเก็บทรัพย์นะ ค้าขายทำธุรกิจแล้วนะคะ ก็จะทำให้เรามีคลังเก็บ เขาเรียกว่าคลังเก็บทรัพย์ คลังเก็บทรัพย์นะ เป็นกองเก็บทรัพย์ของเรา ค้าขายแล้วได้กำไรนะคะ เรามีกำไรในทำธุรกิจในเรื่องนั้น อันนี้เป็นเส้นเรื่องของโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ จะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตของเราหลายอย่าง นะคะ เส้นเรื่องของโอกาสเข้ามาในชีวิตของเรา โอกาสดีๆ สังคมดีๆ จะทำให้เรามีโอกาสในการค้าขายธุรกิจนะคะ อันนี้เป็นดาวเรื่องของโชคลาภนะ จะได้โชคลาภได้เงินอะไรก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝัน ดึงดูด เรื่องของทรัพย์สินเงินทอง อันนี้เป็นคลังเก็บทรัพย์เรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินนะคะ จะมีโอกาสเรื่องของ ที่ดินเรื่องของโชคลาภเรื่องของที่ดินนะคะ ขอปิดคลิปแป๊บหนึ่งเนาะ